เพื่ออะไรนะเพื่อนิพพาน นะเพื่อสภาวะแห่งความสิ้นตัณหาสภาวะแห่งความสิ้นทุกข์ งั้นถ้าเราเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะเราต้องรู้นะเป้าหมายปลายทางของการปฏิบัติของเราเนี่ยเพื่อความสิ้นทุกข์เพื่อความสิ้นกิเลสตัณหานะไม่ใช่เพื่อจะเอา เพื่อจะเอาจะได้เป็นพระอรหันต์จะได้เป็นพระอนาคาอยากจะเป็นนั้นอยากจะเป็นนี่ท่านไม่ได้ให้สอนให้เอานะท่านสอนให้ให้รู้จักลดจากละจากวางไปนะ ก็ว่าลดละกิเลสในใจเราได้ก็ดีนะ พอใจเราไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาใจก็เข้าสู่ความสงบสุข กิเลสตัณหาแหละเป็นตัวทำลายความสงบสุขในใจของเรานะงั้นเป้าหมายเราไม่ใช่เพื่ออะไรเลยนะ ก็เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยมันพัฒนาไปจนมันถึงเข้าสู่ความสันติสุขคือพระนิพพานนั่นเอง นิพพานเป็นสันติเป็นความสงบนะสงบจากกิเลสสงบจากความปรุงแต่งสงบจากความดิ้นรนสงบจากการยึดถือ นะไม่ได้ไปยึดถือธาตุยึดถือขันธ์ไว้อย่างถ้าเรายึดถือกายเราจะทุกข์เพราะกายเรายึดถือจิตเราจะทุกข์เพราะจิตยึดถืออะไรทุกข์เพราะอันนั้นหมดเลยนะอันนิพพานนี่จะพ้นจากกิเลสพ้นจากความปรุงแต่งพ้นจากความยึดถือพ้นจากธาตุจากขันธ์ ก็พ้นจากทุกข์นั่นเองสิ่งเหล่านั้นก็คือตัวทุกข์นั่นเอง ถ้าพ้นจากทุกข์แล้วจิตใจก็เข้าสู่ความสงบสันติ นิพพานนั้นมีสภาวะคือสันตินะ อย่างเราเรียกสันติภาพสันติภาพในโลกไม่มีสันติภาพตราบใดที่ยังมีความปรุงแต่งตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่สันติภาพไม่มีนะสันติภาพเกิดขึ้นในใจเราเมื่อใจเราพ้นจากความปรุงแต่งพ้นจากกิเลสเท่านั้นแหละ นะเป้าหมายปลายทางเราเนี่ยเราจะเข้ามาถึงสันติภาพในใจของเรานะถึงความสงบ และไม่ใช่สงบแบบโง่โง่ ไม่ใช่สงบแบบแห้งแล้งด้วยนะ เพราะนิพพานนั้นเป็นบรมสุข สงบแล้วสุขด้วยสุขอย่างมหาศาลเลยนะกลางวันก็สุขกลางคืนก็สุขสุขโดยไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายอะไรกับใคร มันเต็มมันอิ่มอยู่ในตัวของมันเอง นี่แหละคือสิ่งที่พวกเราชาวพุทธนะต้องมาสู่จุดนี้นะวันนี้ยังไปไม่ถึงไม่เป็นไรแต่เดินให้ใกล้เข้าไปทุกวันทุกวันวันหนึ่งต้องถึงจนได้นะ นี่ทำยังไงเราจะเข้ามาสู่ภาวะแห่งความสงบสันติอันนี้ได้บอกแล้วว่าความสงบสันติเนี่ยคือสภาวะที่สิ้นตัณหา นะเป็นวิราคะสิ้นตัณหาสิ้นความปรุงแต่งของจิตเรียกว่าวิสังขารนะสิ้นความยึดถือในรูปในนามในธาตุในขันธ์เป็นวิมุตตินะ ก็เป็นความสงบเป็นสันติ เป็นการสลัดคืนธาตุคืนขันธ์ให้โลกนะสลัดคืนเรียกปฏินิสักขะสลัดคืน ไม่มีความอาลัยอาวรณ์ผูกพันในโลกในธาตุในขันธ์เป็นอนาลยะอนาลโยเคยได้ยินไหมหลวงปู่ขาวอนาลโยอนาลโยคือผู้ไม่อาลัยอาวรณ์นะ เนี่ยใจเนี่ยเป็นอย่างนั้นนั่นสลัดโลกทิ้งไปได้ ทำไมใจถึงสลัดโลกทิ้งได้ ใจจะสลัดโลกทิ้งได้ถ้าเห็นความจริงว่าโลกนี้เป็นทุกข์ ถ้าเห็นว่าโลกยังเป็นสุขเป็นของอร่อยอร่อยอยู่นะ ธาตุขันธ์นี้เป็นของดีของวิเศษนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของดีของวิเศษรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นของดีของวิเศษจ้างให้ก็ไม่สลัดทิ้งหรอก งั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะมาเรียนนะจนเราเห็นความจริง ว่าธาตุขันธ์นี้สิ่งที่ประกอบขึ้นเป็นตัวเรานี้นะหรือกระทั่งไกลออกไปนะคือโลกภายนอกนี้คนอื่นสัตว์อื่น ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่ของดีของวิเศษเลยนะ สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเราก็คือรูปธรรมกับนามธรรม ไม่ใช่ของดีของวิเศษแต่เป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ของดีของวิเศษเพราะว่ามันเป็นตัวทุกข์ไม่ใช่ของดีของวิเศษเพราะเราควบคุมบังคับยึดถือเอาไว้ตามใจชอบไม่ได้มีขึ้นมาวันหนึ่งก็ต้องเสื่อมสลายไปนะเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้จริง การที่เรามาเรียนรู้ความจริงของธาตุของขันธ์ของกายของใจนะจนเราเห็นเลยมันไม่ใช่ของดีของวิเศษอันนี้แหละเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานนะ งั้นคนเราจะไปสู่มรรคผลนิพพานได้จะปล่อยวางความยึดถือในรูปในนามในกายในใจได้นะ ถ้าไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐานไม่มาดูความจริงของธาตุของขันธ์ของกายของใจ มันไม่มีทางปล่อยวางได้เพราะมันไม่รู้สึกว่ากายนี้ใจนี้เป็นของไม่ใช่ของดีของวิเศษ พวกเรารู้สึกไหมร่างกายของเราเนี่ยเป็นของดี รู้สึกไหม เป็นของที่เราหวงแหนรู้สึกไหม นิ้วเราขายเท่าไหร่นิ้วใครขายนิ้วบ้างมีไหม ขายผมมีไหมขายผม ขายผมมีใช่ไหมเออมันงอกได้อีกอะ นิ้วตัดแล้วมันไม่ยอมงอกนะมันไม่ใช่จิ้งจกตุ๊กแกมันไม่งอกนะหวงนะ นั่นจริงๆเราเรารักในร่างกายนะ เรารักในจิตใจนี้มากเลยเราเห็นว่ามันนำความสุขมาให้ พวกเรารู้สึกไหมร่างกายนี้จิตใจเนี้ย นะอย่างเก่งเราก็รู้สึกแค่ว่าเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์ เนี่ยมันยังมีความสุขเจืออยู่นะยิ่งยังหนุ่มยังสาวนะก็รู้สึกร่างกายนี้มีความสุขมากจิตใจเราก็มีความสุขมาก นะยิ่งช่วงไหนสมหวังนะก็มีความสุขมาก เนี่ยเรายังเห็นอยู่ว่ากายนี้ใจนี้นำความสุขมาให้ ตราบใดที่เราเห็นว่ากายนี้ใจนี้นำความสุขมาให้ได้เราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของกายของใจ เราจะปล่อยวางความยึดถือในกายในใจไม่ได้เด็ดขาดเลย ถ้าเรายังยึดถือในกายในใจนะความอยากจะให้กายให้ใจเป็นสุขความอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ก็จะเกิดขึ้นอีก งั้นตราบใดที่ยังยึดถือกายยึดถือใจนะตัณหาคือความอยากก็จะเกิดขึ้นมา เมื่อตัณหาเกิดขึ้นนิพพานก็ไม่เกิดสิเมื่อนิพพานไม่ปรากฏนะใช้คำว่านิพพานไม่เกิดเนี่ยหลวงพ่อใช้คำผิดนะขอถอน นะนิพพานไม่มีเกิดนิพพานมีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราไม่สามารถเห็นนิพพานได้ถ้าใจเรามีความอยาก นะพระนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นความอยาก ความอยากมันอยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ความอยากนี้ไร้เดียงสาเพราะเราไม่เห็นความจริง ความจริงก็คือกายนี้ใจนี้ไม่ใช่มีแต่สุขกับทุกข์สลับกันนะ กายนี้ใจนี้ในความเป็นจริงมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย เวลาที่มีทุกข์มากนะคนทั่วๆไปก็รู้สึกว่ามันทุกข์เวลามันทุกข์น้อยคนทั่วไปรู้สึกว่ามันเป็นสุข นะอย่างร่างกายเราช่วงไหนมันทุกข์น้อยหน่อยนะเราก็รู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเราเป็นสุข จิตใจเราตอนนี้ทุกข์น้อยหน่อยนะเราก็รู้สึกว่าจิตใจตอนนี้เป็นสุข เนี่ยเพราะเราไม่เห็นความจริงถ้าเรามีสติปัญญาแก่กล้าพอนะเราคอยเรียนรู้อยู่ที่กายเรียนรู้อยู่ที่ใจดูความจริงของกายของใจเรื่อยไป เราจะเห็นความจริงเลยกายนี้ใจนี้เป็นตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับตัวทุกข์น้อยนะบางทีก็ทุกข์มากบางทีก็ทุกข์น้อยมีอยู่แค่นี้เอง นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป ถ้าเราเห็นได้ถึงขนาดนี้ใจยอมรับความจริงได้ว่าขันธ์ห้านี้ธาตุขันธ์นี้กายนี้ใจนี้นะเป็นทุกข์ล้วนๆมีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยถ้าใจยอมรับความจริงได้ มันจะหมดความอยาก ความอยากก็อยากให้มันเป็นสุข ความอยากให้กายนี้ใจนี้เป็นสุขจะไม่เกิดขึ้นเพราะปัญญามันแก่กล้าพอแล้วมันรู้ว่าอยากอย่างนี้ไร้เดียงสาเหมือนอยากให้พระอาทิตย์ขึ้นแต่ไม่มีแสงเลยอะไรเนี่ยนะอยากอย่างนี้ยังไม่ไม่สมจริงในเวลานี้นะ อยากที่ไม่สมจริงให้อยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตายอยากไม่สมจริงนะ การอยากให้ใจนี้กายนี้ใจนี้ไม่ทุกข์เนี่ยเป็นความอยากที่ไร้เดียงสาในความเป็นจริงมันเป็นตัวทุกข์แต่เราไม่เห็นสติปัญญาเราไม่พอ พอเราสติปัญญาไม่พอเราก็เลยอยากให้กายเป็นสุขอยากให้ใจเป็นสุขอยากให้กายพ้นทุกข์อยากให้ใจพ้นทุกข์ นะถ้าสติปัญญาพอเนี่ยเพราะว่าความอยากนี้ไร้เดียงสา จะอยากให้ของเป็นทุกข์มันไม่ทุกข์เป็นไปไม่ได้จะอยากให้ของซึ่งมันเป็นทุกข์อยู่แล้วนะกลายเป็นตัวสุขมันก็เป็นไปไม่ได้นะกายนี้ใจนี้เป็นทุกข์อย่างเราไร้เดียงสาเราก็อยากให้มันเป็นสุขเราอยากให้มันพ้นทุกข์แม้ความอยากมันตามหลังความโง่ของเรามานั่นแหละ งั้นความโง่ไม่รู้ความจริงของธาตุของขันธ์ของกายของใจตัวนี้เรียกว่าอวิชชา เพราะมีอวิชชาก็เลยมีตัณหามีความอยากนะมีตัณหาขึ้นมาจิตก็ดิ้นรนปรุงแต่งตัณหาทำให้เกิดการสร้างภพขึ้นมานะสร้างภพก็คืออะไรการดิ้นรนปรุงแต่งของจิต จิตเดี๋ยวก็ปรุงดีใช่ไหมบางวันจิตก็ปรุงดีบางวันจิตก็ปรุงชั่ว บางวันจิตก็ปรุงว่างๆไม่อยากรู้เรื่องอะไรนะปรุงใจน้อมใจเข้าไปในว่างๆปรุงชั่วนะก็เรียกชื่อว่าอปุญญาภิสังขารปรุงดีเรียกว่าปุญญาภิสังขาร ปรุงว่างๆนะไม่อยากรับรู้อะไรเลยจิตน้อมไปหาอารูปนะ เขาเรียกว่าอาเนนชาภิสังขารสิ่งเหล่านี้รากเหง้ามันอันเดียวกันทั้งหมดเลยนะมันมาจากตัณหาผลักดันทั้งสิ้นเลยแล้วตัณหามันมาจากอวิชชาคือความโง่ของเราเราไม่รู้ความจริงว่าธาตุขันธ์นี้เป็นตัวทุกข์เราก็เลยอยากให้มันเป็นสุขอยากให้มันพ้นทุกข์พอมีความอยากเกิดขึ้นก็ดิ้นรน ดิ้นรนยังไงเราอยากให้กายนี้ใจนี้เป็นสุขเราดิ้นรนยังไงนะบางคนก็ดิ้นรนแบบชั่วๆนะ ดิ้นรนแบบชั่วๆเช่นไปกินเหล้าแล้วจะได้มีความสุขสบายใจไหมนี่ดิ้นรนไหมดิ้นรนปรุงชั่ว ไปผิดศีลผิดธรรมต่างๆไปเป็นชู้กับเขาอะไรเนี่ยคนเป็นชู้กับเขานะอยากได้ความสุขนะ ไม่ได้อยากได้ความทุกข์หรอก นะ งั้นใจเนี่ยบางทีปรุงชั่วนะปรุงชั่วคนที่เขาทำความชั่วในความเป็นจริงเขาอยากมีความสุข แต่สติปัญญาเขาไม่พอเขาก็ไปปรุงความชั่วขึ้นมาหวังว่าผลจากการที่ดิ้นรนปรุงแต่งตามกิเลสไปเรื่อยๆเนี่ยจะนำความสุขมาให้ ผู้มีปัญญาเห็นว่าการดิ้นรนปรุงแต่งตามกิเลสไม่ได้นำความสุขมาให้แต่มันสร้างทุกข์สร้างโทษให้ตัวเองสร้างทุกข์สร้างโทษให้ผู้อื่นด้วยนะก็ไม่ทำพยายามมาปรุงดี อยากมาฟังหลวงพ่อปราโมทย์เทศเนี่ย เป็นปรุงดีหรือปรุงชั่ว ปรุงดีใช่ไหมตอบไม่รัดกุม ต้องบอกมาฟังเพื่ออะไรถ้ามาฟังเพื่อจับผิดไม่ใช่ปรุงดีนะ ถ้ามาฟังเพื่อเอาอรรถเอาธรรมนะอันนี้ปรุงดีใช่ไหม อยากทำดีปรุงดีพูดดีคิดดีทำดีอะไรนี้อันนี้เป็นความปรุงแต่งฝ่ายดี ทำไปเพื่ออะไร หวังว่าจะมีความสุข เรามาปฏิบัติธรรมเราหวังไหมว่าวันข้างหน้าจะมีความสุข เราทำบุญใส่บาตรหวังไหมจะมีความสุข บางทีไม่ได้หวังให้ตัวเองมีความสุขนะใส่บาตรหวังให้บรรพบุรุษที่ตายแล้วได้รับประทาน ได้หรือเปล่าเราไม่รู้รู้แต่ว่าพระเอาไปฉันหมดเลยนะ เราก็เชื่อเชื่อเราก็เอออย่างนี้ดีนะทำแล้วเป็นไงสบายใจ สบายใจพ้นทุกข์ไหม ก็ได้สบายใจนะประเดี๋ยวก็หาเรื่องลำบากใจมาทีหลังอีกนะความสุขมันก็มีบุญนั้นนะนำความสุขมาให้นะบุญเป็นชื่อของความสุขนะบาปเป็นชื่อของความทุกข์ แต่ถึงจะนำความสุขมาให้ดูสิคนที่มีความสุขมันเที่ยงไหม นะอย่างสมมติว่าบางคนเกิดมาสวยมากเลยมันสวยนิรันดรไหม ไม่สวยนิรันดรหรอกลองไปดูรูปของเราเองตอนสาวๆกับรูปเราตอนนี้ตอนที่มีตีนกาสิใช่ไหม เห็นไหมมันสวยมันก็ไม่คงที่นะความสุขมันก็ไม่คงที่ลองทบทวนในชีวิตเราที่ว่ามีความสุขมีความสุขความสุขก็ไม่คงที่ เมื่อเราจะหวังเอาความสุขมาเป็นเป้าหมายของชีวิตนะยังไร้เดียงสาเกินไปไปเอาของไม่คงที่มาเป็นเป้าหมายของชีวิตนะไร้เดียงสาไป งั้นการปรุงดีนะถึงจะนำความสุขมาให้แต่ก็ไม่เที่ยงหรอกนะ ปรุงอีกชนิดหนึ่งนะเห็นเลยถ้าปรุงดีนะมันก็ลำบากแบบคนดี นะปรุงชั่วมันก็ลำบากแบบคนชั่วเป็นคนดีลำบากไหม เป็นคนดีวางฟอร์มไหม วางฟอร์มนะเป็นคนดีถ้าสมมติว่าเราสมมุตินะว่าเราเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะ เวลาไปไหนเราต้อง ทำให้ดูดีไว้ก่อนใช่ไหม มารยาทต้องดูดีเข้าบ้านแล้วสติแตกอะไรเงี้ยนะมันเก็บกดมาจากนอกบ้าน อย่าหัวเราะคนอื่นนะพวกเราเป็นเยอะนะ อย่างเราเวลาเราอยู่กับเพื่อนใช่ไหมอยู่ในที่ทำงานอยู่กับลูกค้ายิ้มใช่ไหมยิ้มยิ้มยิ้มเข้าบ้านนะเขี้ยวงอกเลย กลางวันยิ้มมากไป กลับบ้านแล้วเครียดจัดเลย งั้น ความปรุงดีความปรุงชั่วนะยังเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ บางคนมันฉลาดกว่านั้นเลยปรุงว่างๆน้อมใจไปให้ว่างๆ ความว่างก็ไม่เที่ยงอีก น้อมใจไปเข้าอรูปฌานนะมันก็ไม่เที่ยงอีก เพราะงั้นไม่ว่าจะปรุงดีปรุงชั่วหรือปรุงว่างนะปรุงปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารสุดท้ายมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้ตราบใดที่ยังปรุงแต่งอยู่ความทุกข์ก็ยังมีอยู่นะนิพพานนั้นพ้นจากความปรุงแต่งนะเป็นอสังขตธรรม นะความปรุงแต่งทั้งหลายนี่เรียกสังขตธรรมยังไงก็หนีความทุกข์ไม่พ้นหรอกหนีความแปรปรวนไม่พ้นหรอกนะ งั้นเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยยังไม่ได้นะงั้นเราต้องมาพัฒนาใจของเรานะ ถ้าอยากจะพ้นทุกข์จริงๆเนี่ย ไม่ใช่มุ่งสนองกิเลสนะไม่ใช่มุ่งฝืนใจกิเลสตลอดเวลาไม่ใช่มุ่งหนีโลกน้อมใจเข้าหาความว่างแต่เราจะต้องมาเรียนรู้ความจริงของกายของใจของธาตุของขันธ์ นี่บางคน จะเรียนรู้ความจริงของกายของใจมันเยอะนี่ธาตุขันธ์มีตั้งขันธ์ห้าจะเริ่มจากขันธ์ไหนอันนี้แต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก นะพระพุทธเจ้าถึงสอนการปฏิบัติไว้หลายแนวทาง